Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
ภูมิจะมากับเก็บลูกหม่อนที่หน้าบ้านภูมิครับ
ไหนคะลูกหม่อนอยู่ไหนคะ
นี่ครับ
อืม อ๋อน้องภูมิกินเป็นไหมคะ
เป็นครับ
แล้วเก็บยังไงอ่ะ
แค่เด็ดครับ
เด็ดเหรอต้องเด็ดลูกแบบไหนคะ
แบบลูกแบบเนี้ยแล้วเด็ดแบบนี้
อ๋อต้องเป็นสีอะไรนะ
มันสีแบล็ค
อืม แล้วตรงไหนมีสีแบล็กอีกไหมคะ อืม อืมเยอะแยะเลย น้องภูมิกินเป็นไหมอ่ะ
เป็นครับ
กินโชว์หน่อยสิ
โอเคครับ
อร่อย รสชาติมันเป็นไงอ่ะ
อร่อย
อร่อยเหรอ